ให้ได้เป็นนายกสุสมัยเด้อให้ได้เป็นนายกตลอดกาลเออ ให้ผัวเจ้าเป็นนายกตลอดไปเด้อ
แข็งแรง
ให้ได้เป็นสุสมัยสุสมัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มามาสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการ เอ่อของครูอำเภอเสพี่น้อง ของครูอำเภอเสลภูมิค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศทั่วๆไป บรรยากาศงานมื้อนี้ก็สิอบอุ่นมีความสุข พี่น้อง ก่อนหนาวพี่น้อง เป็นของ องค์การวิชาชีพครูอำเภอเสลภูมิค่ะจัดให้ สู่ขวัญพร้อมพี่น้องสู่ขวัญ พอพามเพิ่นกับพร้อมแล้วเวลาสู่ขวัญกับปกติก็จะเป็น เอ่อเวลาเก้านาฬิกาค่ะเป็นเวลาดี ตอนนี้ก็กำลังหาเวลาอยู่ค่ะกำลังรอเวลาอยู่ แขกกันมาบ้าง อันนี้ค่ะพระขวัญ
ของหลักๆนี่เนาะ
อันนี้เป็นสายสิญจน์เนาะ
ตัวนี้เป็น มันเป็นไอ้ ด้ายมงคล
ด้ายมงคล
ครับเป็นของเฮามาเฮ็ดเฮาเอิ้นด้ายมงคลก็บ่เอิ้นสายสิญจน์
หมากคู่อันเป็นหมากคู่เนาะ
อันนี้กีบหมากพันผู้
กีบหมากพันภู
ผู้ครับมีจะมี เอ่อกล้วยนะครับมีกล้วยซีกล้วยซี
กล้วยสี่หน่วย
ครับกล้วยซีหน่วย
กล้วยสี่หน่วย
ปกติแล้วมันสิมีมันสิมีหมากซีคำยาซีกอกกล้วยซีหน่วยข้าวต้มซีอันซีกีบครับ
เป็นเป็นหยังจังต้อง
ครับ
เน้นสี่ค่ะเป็นหยังจังต้องเป็น
ครับมันนี่แต่มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นประเพณีเขาเฮ็ดมาจัดมานะครับ
การสู่ขวัญทุกอย่างต้องสี่บ่ค่ะ
อ่า ครับมีครับครบมีครบเลยต้องมีสี่เลยครับมีครบ
ต้องสี่
ครับสี่สี่เลยครับผม
ต้องสี่ อ่า
ครับ
ข้าวข้าวต้มขนมเนี่ยก็สี่พี่น้อง
อย่างละสี่
แล้วก็กล้วย
หมากสี่ข้ามยาสี่กอก
จ้ะ
เออ กีบหมากพันผู้
กีบหมากพันผู้ก็สี่
ครับครับแล้วก็มีเขาสิมีตัวนี้ก็สิมีผ้าเขาผ้าขวน
อันนี้เป็นผ้าเข่า
ผ้าเขา ครับผ้าเขาผ้าขวนเครื่องหวานหวานเครื่องของหวานข้าว
ของหวาน
นี่นะครับแล้วก็มีเรานะครับมีเราขวดหนึ่ง ครับขวดน้อยขวดใหญ่ก็สั่ง แล้วก็มีบุหรี่เป็นซองนะครับ แล้วก็มีไข่ครบจำนวน
อันนี้ถือว่าเฮาครบถูกต้องแล้วเนาะ
ครบแล้วครับถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
เพียนบ่แม่นไป บ่ได้ปาพิมทิมนี่ไปเสียบนางไว้ก่อนบ่ได้ปาของน้องให้เป็นไม้ดังการ อ้ายนี่ปาของน้องมาเพื่อสิหาปาบ่ได้บำเพ็ญเพื่อสิไกล มา ให้พี่รอไว้ทางเวลาไอ้ผู้ไว้ที่สินพันธายังบ่หวยโอ้โหเก่ามา ให้ดูทั้งฝ่ายในด้านเป็นดวงผู้ได้หวงยืนย่อ
เสียงดีค่ะพี่น้องหมอสูตร ก่อนสิสูบเพิ่น
ถวายน้อง
ลองเสียงเบิ่งซะก่อนค่ะ
อย่าได้มีแนวของกินเพราะว่า นั่งยามหลังแลนาพาน้อยคนนี้ ไอ้บาลีคนนี้บ่ได้เป็นมเหสีบ่ได้มีความตั้งทเวทนาสา ยังทวินน้ำเจ้าพิมพ์พระบ่ได้ห่างเป็นผู้ก่อสร้างเพชรได้บุญเกินมา ไอ้ที่อยากเอื้อมฟ้าไปตัดขาดตัณหาสามสิไปเป็นพระสัมมาศาสดาองค์ลำสิไปนำองค์แก้วพระสัทธรรม คานมาปากเจ้าเพียงเงามิ่งเลือ หวังให้น้องได้เป็นเยสามิกาตัดปัญหาตัวมันจากไปของน้องอย่าได้มองเศร้ายังเขาได้กันลอยให้มีหวานเปรียบดังอ้อยยังมีสมนางมนแหวน
อันนี้เขาเอิ้นทำนองแหล่พี่น้อง ยามมีบุญมีหยังเขาเจ้าสิแหล่
เดี๋ยวมีวันที่แรงไอ้ที่อยากอำลาอาสมัยก็เลยจาก กวง เทวดาในห้องซุ้มผู้หลอนที่เขาก็มาซุ้มสู่
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คือสิมาอยู่ดิ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ซอง อันพ่อพามเนี่ยครูพี่ว่ามันพี่เคยเห็นเพิ่นเป็นครูบ้านใด
เอาแล้วเป็นผู้เก่าเนาะ
บ้านอ้าวเพิ่นเกษียณแล้วบ่
เสียแล้ว เป็นหลายปีแล้ว เสียโดนแล้ว
เอ้า สร้างว่าแต่ฮะ
แล้วอั่นเป็นอันนั้นอยู่บ้านมิ่งเมืองบ่แม่น
เป็นครูเกษียณ
เป็นไอ้ เออมัคคทายกวัดมิ่งเมืองบ่แม่นบ่
อืมสร้างว่าแต่
ก็เสียหลายปีแล้วเดะ
อืม
ฮัลโหลเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วครับแม่เนาะอ่าได้เดินทางเข้าพิธีแล้วนะครับเข้าสู่พิธี
อันบัดนี้เกษียณแล้วอั่นเพิ่นสิไปเลี้ยง
ครับ
อั่น
ครับเนาะ
อั่น ผอ.อยู่ชีกบ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตา ภูมิสถาคารวตาเทวดาคารวตามเหสถาคารวตา นี่คืออะไร นี่เนาะเอาเอาใหญ่ใหญ่คนใหญ่เดี๋ยวผมสิเป็นผู้กล่าวคำนี้ครับถ้ามา ผูกให้กันแทนผมนี่เด้อครับผู้ใดเส้นเอาผู้ใดเส้นซะก่อน เดี๋ยวผมสิว่าให้ดอกครับเอาผู้ใดเส้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันผูกนะครับเอาเอาสลับกันผูก
เอาผูกให้กันเอาเอาเอานั่นมานำแน่ค่ะเอาไฟมานำแน่
เอาผ้าแขนไปของไปสักก้อนเดี๋ยวไปสลับกันผูกเดี๋ยวผมสิว่าอีกผู้ว่าผู้เดียวบ่ไหว
ฮะ
เอาของทุกคนเดี๋ยวผมสิเป็นผู้ว่า
แวบมาแวบมา
พ่อกับว่าเดียว
เราเรากินเรากินลาบแล้วเรากินลาบแล้วเราจะมา
นี่ เอาส่วนเนาะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสิตั้งผูกจึงค่อยว่ากันเอาผู้ใดเส้นก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวขออัน ไอ้ผูกสลับกันให้ผมแน่ผมเป็นผู้ว่า อ่านะครับ
อย่าฟ้าวผูกให้หมู่ผูกให้
สลับกันได้พ่อ สลับกันได้ผู้ว่า
มา
ว่าข้ามา
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขาเด้
ว่าผู้ว่า ครับเตรียมเลยนะ
อเจ้าหลับร่ำรวยๆเด้อ
ผูกแขนเอิ้นขวัญ
เมิดหนี้เมิดสินเด้อเมิดหนี้เมิดสินแข็งแรงเงินคำกำแก้วกระล้นละนะผู้เด่น
อาผูกแขนเด้อ ไอวันโนธนังโตสุวัณโณสุวัณโตสุวัณโนวัน
สุขภาพผู้ใดได้ผัวเด้อเอาป่วยไปดีเด้อบาด
โตขอ
จ้า
ให้กวดนี้ให้กวดนี้เด้
สุ
อดีกวดเขาขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
จัง พุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ
อายุวันนะสุขะพละ
อายุวันโนสุขังพลัง้
ขอให้มาโฮมอยู่น้ำเจ้าเด อผู้เดียวเด้อ
อายุวันนังสุขังพลั
เจ้าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองรวยความรักรวยทุกอันทุกแนวเด้อสาธุ
งอายุ วัน ขันติธรรมหลวง สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเนียจังไรโน
สาธุ
เนี่ย
นี่คือแถว เดี๋ยว เอาเอาใหญ่ใหญ่คนใหญ่เดี๋ยวผมสิเป็นผู้ว่าคำนี้ ถ้ามา ผูกให้กันแทนผมนี่เด้อครับผู้ใดเส้นเอาผู้ใดเส้นซะก่อน เดี๋ยวผมสิว่าให้ดอกครับเอาผู้ใดเส้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันผูกนะครับเอาเอาสลับกันผูก
เอาผูกให้กันเอาเอาเอานั่นมานำแน่ค่ะเอาไฟมานำแน่
เอาผ้าแขนไปของไปสักก้อนเดี๋ยวไปสลับกันผูกเดี๋ยวผมสิว่าอีกผู้ว่าผู้เดียวบ่ไหว
ฮะ
เอาของทุกคนเดี๋ยวผมสิเป็นผู้ว่า
แวบมาแวบมา
พ่อกับว่าเดียว
เรา
นี่
เรากินเรากินลาบแล้วเรากินลาบแล้วเราจะมา
เอาส่วนเนาะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสิตั้งผูกจึงค่อยว่ากันเอาผู้ใดเส้นก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวขออัน ไอ้ผูกสลับกันให้ผมแน่ผมเป็นผู้ว่า อ่านะครับ
อย่าฟ้าวผูกให้หมู่ผูกให้
สลับกันได้พ่อ สลับกันได้ผู้ว่า
มา
ว่าข้ามา
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขาเด้อเจ้าหลับร่ำรวยๆเด้อ
ว่าผู้ว่า ครับเตรียมเลยนะ
ผูกแขนเอิ้นขวัญ
เมิดหนี้เมิดสินเด้อเมิดหนี้เมิดสินแข็งแรงเงินคำกำแก้วกระล้นละนะ
อาผูกแขนเด้อ ไอวันโนธนังโตสุวัณโนสุวัณโน
ผู้ใดได้ผัวเด้อเอาป่วยไปดีเด้อบาด
สุวัณโนวัน โตขอ
จ้า
ให้กวดนี้ให้กวดนี้เด้
สุ
อดีกวดเขาขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
จัง พุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ
อายุวันนะสุขะพละ
อายุวันโนสุขังพลัง้
ขอให้มาโฮมอยู่น้ำเจ้าเด อผู้เดียวเด้อ
อายุวันนังสุขังพลั
เจ้าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองรวยความรักรวยทุกอันทุกแนวเด้อสาธุ
งอายุวัน ขันติธรรมหลวง สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเนียจัง
สาธุ
หมดสินให้ได้ผัวผู้หัวได้สู่ผู้งามให้เราร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้หมดสิน แม่มิวมันสักกัน อวยพรให้ค่อยแต่แม่
ให้กวดนี้ดีกวดเขา
ความทุกข์ความสุขให้ละหายไป
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงความร่ำความรวยเข้ามา
เงินคำก็มีล้นแล้วทรัพย์สินก็มีล้นแล้วให้สุขภาพแข็งแรงเป็นวินเป็นเวียนก็ให้มันเศร้า เป็นเพื่อนที่ดีไปใส่อย่าลืมชวนฉัน
จ้าวันที่หาวันที่หาจะไปบ้านคุณแมว เด้อ
เนี่ย
ว่าให้ได้เป็นนายกสุสมัยเด้อให้ได้เป็นนายกตลอดกาลเออ ให้ผัวเจ้าเป็นนายกตลอดไปเด้อ
แข็งแรง
ให้ได้เป็นสุสมัยสุสมัย
ครอบครัวก็อบอุ่นคิดสิ่งไหนให้สมหวังจ้า
มาดปรารถนา
คุณนายเนี่ยคุณนาย
สาธุสาธุ
ให้อวยพรให้เราแน่
อวยพรให้เพิ่นนี่แหละ
เป็นคุณนายตลอด
คุณนายไปตลอดกาลจนเศร้าสมัครคุณแหละ
จนเศร้าสมัครจนว่าเราขี้ข้าน
ขอบคุณหลายๆออกไอที่อันเบิ่งอันนี้ดีไม่มูเบิ่งนี่อยู่แน่
สาธุสาธุ
ด้วยเด้อ ลูกเต้าก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยได้ลูกได้หลานให้ได้เลี้ยงหลานเด้อแม่เด้อ ได้เลี้ยงหลานไว้ๆนี่เด้อสาธุ ให้ได้หลาน ให้ได้ผัวผู้หัวได้สู้ผู้ดี
พวกนี้เออว่าเพิ่นหลอด
ให้ได้ผัวผู้หัวได้สู้ผู้ดีเด้อ เจ้าร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่ามีโรคมีภัยอย่าเจ็บอย่าไข้เด้ออย่าทุกข์อย่าจนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
สุขภาพมาก
ไปเสียงทายบางใครงามบ่
เป็นห่วง นะครับ เป็นห่วงสิ่งที่เป็นมงคล ก็สำหรับพิธี เดี๋ยวเราพูดถึงพิธีพราหมณ์นะครับเราชอบที่จะดูน้ำตาเทียนนะครับ ในความเป็นโชคเป็นลาภ อันนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นมงคลยิ่งครับการประกอบพิธีนะครับเพื่อวัตถุแม่ครูพิธี
มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณให้มีโชคมีลาภให้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สิ่งที่ตนใช้รับใช้ชาติราชการที่ได้นะครับเพื่อเกษียณก็มาภาคภูมิใจ นะครับหลายต่อหลายท่าน พอถึงวันสุดท้าย โอกาสที่ยังจะเกษียณไม่ได้เกษียณก็ยังมีความสุขให้ วันนี้ที่ท่านสมบูรณ์เป็นยิ่งแล้ว
มาของเจ้า
นะครับวันที่หนึ่งปีงบประมาณ
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
ก็มีข้อคิดเห็นยังไงท่านก็ถาม
โอ้ย ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้
ทราบกันว่า
อร่ำร่ำรวยรวยแล้วจะเป็นสอบตให้จะเป็นคุณนายนายกเด้อให้เจ้า
ท่าน ปรีดีพนมยงค์ได้ ในสมัยของท่าน
เป็นเจ้าอบตได้เป็นประธานสภา
สอบต ได้ทุกสมัยได้เป็นประธานสภาเจ้าได้ทุก
นะครับในเวลาและปีงบประมาณ
เออ
สมัยทุกสมัยเจ้า
ถ้าจะเอาตามเดิม
ได้จนเจ้าขี้ข้านเป็นเด้อสา
ในช่วง เริ่มต้นเมษายน
ธุ ภาพมากก่อนเด้อสุขภาพมา
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
ผู้สองแขนเลยจะมีลูกเคยไหม
อันดับ จ้า
ในเอเชียก็วันนี้ก็
สุขภาพต้องมาเป็นอันดับแรก
สมบูรณ์แบบ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมกันบริบูรณ์
ขอบคุณค่ะ มามา
พิธี ก่อนที่ นะครับ
ขอให้มีความสุขนะคะ
จอยจอย เอาเอาผูกให้
ขอบพระคุณ
สุขภาพแข็งแรง
จอยนะ เด่นผูกให้จอยแม่
อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย
ท่านผู้อาวุโส
อาขอบคุณมากๆค่ะ
ที่ยัง ที่
ขอ
ที่จะแล้วนะครับเพื่อความสะดวกที่จะรับป้ายข้อมือ
ให้มีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยร่ำรว
ป้าย
ย
เด่นเอามาแบ่ง
มงคล
นะคะได้เป็นนายกทุกสมัย
คอย จ้าให้ได้เป็นคุณนายตลอดกาลเด้อ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะสาธุสาธ
จอยมา
ุ
ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนั่งเก้าอี้ที่จัดไว้ด้านหน้าท่านได้เลยครับ
เก่ามีเงินแล้วก็มีเงินหลายกว่าเก่า
น้องผู้เกษียณ
อ่า
อบอุ่นแล้วก็อบอุ่นถึงกว่าเก่าไปใส่มาใส่ใครอยู่ดีมีแห้งเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อเฒ่าเด้
ที่
อ่า
อ
ป้าผูไปแน่เดี๋ยวมันสิปาหนี
ที่จะเข้าสู่
มันมีผู้เดียวนี่ได้บ่
ข้าราชการบำนาญเข้าสู่การรับ
มีมีอยู่สองคน
บำนาญนะครับ
เออ
มีผัวอยู่สองคนนั่นผู้หนึ่งว่าปันใด
ก็เป็นความภูมิใจนะครับ
ผัวหลายคนใหญ่เอออ้าวหักแพงมันแกนเด้อเปิดอูใหญ่ๆเด้อ
สาธุ
เชิญนะครับมีเวลา ที่
มาได้ล่ะแค่นี้เนี่ย
ท่านผู้ใหญ่ได้
คุณนายท่านนายกให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้เกียรติ นะครับผูกป้ายข้อมือให้กับ
สุขภาพแข็งแรงมีลูกเต้าก็ให้มีครอบครัวที่อบอุ่นเดินทางไปไสมาไสกันตลอดปลอดภัย
นะครับ หมุนตามอัธยาศัยนะครับเชิญนั่งในจุดที่เหมาะสมเลยนะครับ
เป็นคุณนายมิ่งขวัญท่านนายก
วันนี้เป็นงานของท่านวันนี้ให้
ดูแลเบิ่งแยงเพิ่น
ให้เป็นวันพิเศษ
สมัยใด ก็ให้ได้เป็นคุณนายนายกตลอด
สำหรับท่านผู้เกษียณอายุราชการนะครับ
เด้อเฒ่าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เชิญเลยครับ
ไปบ้านก็จะไปเลี้ยงหลานที่นอก เป็นยังไงครับ
ร้านก็มีแล้วครับเปิดอูแล้วครับ มีพ่อได้หยอกกันอยู่ครับ
ผู้มีความสุขความเจริญนะครับ ครับผมครับ เราเป็นตัวแทนเนาะ
โอ้ย ฮอดก่อนก็ไปก่อนเนาะตุ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว สองมือครับท่านเออเออครับ
เมื่อได้เดินทางเลยท่าน
อ่าเดี๋ยวเราคำสั่งอยู่ครับอ่า ทั้งเดี๋ยวทั้งผุนผลสู้ขวัญนั่นแหละไปอยุ่งเศร้านะครับ จังไหนก็อวยพรเนี่ยอ่าท่านคุณพี่สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อ่าอยู่กับครอบครัวอันมีความสุขมีความสุขกายสุขใจครับก็อย่าลืมน้องนุ่งอ่า
มาหาส่วนที่เก่าแล้วเฮา
อ่า มีความสุขพี่เด้อ
ขอบคุณหลายๆท่าน
อยู่ดีมีแห้งเด้อครับพี่สุขภาพแข็งแรงกับครอบครัวมีความสุขความเจริญ
ท่าน ขอบคุณหลายๆครับ
ระมัดระวังสุขภาพ ออกกำลังกายนำ ครับอ่า ครับดีนะครับ อ่าได้ครับเด้อครับอ่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับท่านพี่จงไปมีความสุขเจริญรุ่งเรืองกับครอบครัว เอ่อระมัดระวังสุขภาพครับอ่า ครับ อ่าครับ
ค่ะ
เอาดีสวัสดีครับ
โอ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ ตัวนี้
คุณนายนายก ที่ไปเยี่ยมอยู่นะครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
จ้าขอบคุณมาก จ้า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 ท่านนายกก็เหมือนกันนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ให้เราซัวออกแล้วเนาะ
เออ เนี่ยบักซัวออกแล้วใคร
ตั้งแต่บักดี
ตั้งแต่บักดีไป บักซัวกระเทียนเลยเออบักซัวกระเทียน
มีความเจริญรุ่งเรืองกับครอบครัว กับลูกกับหลานไป ระวังสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ
กูก็ซ้อมเลยนะกูแต่ขายยาบักบอย
<laughs>
อยู่ดีมีแห้งเด้อครับอยู่ดีมีแห้ง อ้าวเกษียณแล้วก็ สบายทะละบาดนี่ สู่หนทางหกสิบเอ็ด
จ้าขอบคุณค่ะ
เลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับยังก็เอิญเด้อ
เอาแอด
จ้าดีมีแห้งได้ใหญ่เด้อสุขสบายแล้วล่ะ ยามใดผู้สิฮอดแดดอีกสองปี
อีกสองปีจ้าเดี๋ยวก็ฮอดขอบคุณมากขอบคุณมาก